สวัสดีครับวันนี้มาดูเกม pointblank นะ วันนี้จะเล่นดาบ นี่เลย Hunter Sword Deluxe โคตรเท่อะ
All right, let's move out.
มาเลยมาเลยอู้หูดาบ เท่ขนาดนี้โอ้ อยากเล่นมานานแล้วของดีๆเด็ดอ่ะ อู้ เนี่ย โคตรเฟี้ยวมีควงด้วย <laughs> ดาบมันเบาขนาดนั้นเลยเหรอ ควงซะโอ้โห <laughs> แต่ความเท่นี่ได้เต็ม10เลย โอ้ย จะเท่ซะหน่อย เคยลองเอาไปเล่นเดธแมทละเล่นกับเพื่อนเนี่ย 1-1 นะ ก็ <laughs> ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่หรอก แอดไม่ไหว แต่ก็ สู้เพื่อนได้นะ ขิงขิงหน่อย เอาดาบเนี่ยไปสู้กับดาบที่เป็นดาบถาวรน่ะที่อยู่ในดาบ Battle Pass Battle Pass ครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ เมื่อนานมาแล้วแหละ ที่เป็นดาบแบบอันใหญ่ๆแต่ดาบเพื่อนมันแรงอันนั้นแรงแต่ฟันช้าแต่อันเนี้ยฟันเร็วแต่ฟันเบากว่า
Chain Slugger.
ก็คลิกซ้ายฟันประมาณ2ทีมั้งตาย เลือด120อ่ะ ถ้าฟันตัวอ้วนนี่ไม่แน่อาจทีเดียวมองเท่ง
Chain Slugger.
อันนี้โหมด Chaos โหมดโปรดแอด
Okay.
โหมดโปรดด่านเดิม <laughs> เอาด่านอื่นก็ไม่ไหวมันวิ่งหากันไม่เจอ ด่านซับซ้อนด้วย
Chain Slugger.
แทงโดนเฉย อันนี้คลิกขวาทิ่มเลย คนน้อยเว้ย ตอนแอดเล่นตอนนี้ก็ 4 ทุ่มครึ่ง เฮ้ย โอ้โหแทงโดนหัวเลยอ่ะ
Headshot.
เต็มเต็ม ถ้าคนเล่นเทพๆนี่ก็สบายนะเนี่ย ก็น้องๆไอ้เซเบอร์อ่ะ ว้าย ถ้าคลิกซ้ายมันก็คล้ายๆเซเบอร์ ก็ท่าเดียวกันเลยมั้งเนี่ยใช่เลย เซเบอร์จะไวกว่า น้ำหนักก็ เบากว่านะเซเบอร์ อันนี้มันก็น้องๆอะไร เล่นมันอยู่ คนน้อยจังอ่ะ โอ้ยอุตส่าห์จุก โดนอีก6 นาที มา ก็มาเยอะๆเล่นมันๆหน่อยเว้ยคนน้อยไม่มัน มันเงียบเหงา เฮ้ย ยะ ตัวผู้หญิง ไก่ยืนป่ะน่ะเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า โอ้โห เอาซะเราไก่เลย มียืนเนียนนะ ได้ <laughs> เฮ้ยไม่โดนได้ไง ดาบมันสั้นเหรอ เฮ้ย โอ้ย มาแล้วไอ้น้อง ไม่เห็นเหรอ เอ้า <laughs> อะไรวะ ไม่ดูหลังเลย เฮ้ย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  โอ้ยกระชากเข้ามา ชอบจริงๆ ท่าควง เฮ้ย เอ้ยโดนเฉย นึกว่าไม่โดน ตัวผู้หญิงไปไหนล่ะ ออกไปเนี่ย ยังอยู่
Okay.
เฮ้ยอู้ดาวอ่ะเฮ้ยอู้โอ้ ฮือ นี่ เฮ้ยคลิกขวาก็โอ้โหมีดยิงเหรอตายแล้ว ไม่ได้เปิดมีดแนวบินบินมาซะด้วย งานงอรอก เฮ้ยจะยิงไหมเนี่ยยิงขยันยิง นะ โอ้โหข้างหลัง โอ้โอ้ยิงยิง เฮ้ย อุ้ยเอาอยู่ไว้เพื่อน สุดจัด กี่คนว่าตอนนี้ 3-2 เอง ไม่เยอะ โอ้ยก้มหลบ อ้วนอ้วนแสบ โอ้ยมีก้มซะด้วย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันยิงแน่เลยไม่เอาอ่ะ อันตรายมาก เฮ้ยโดนได้ไงวะ เฮ้ย โดนเฉย เฮ้ยไอ้ข้างบนเล็งเปล่าวะ เฮ้ย เฮ้ย ได้เว้ย เฮ้ย อะไรวะ
Chain Slugger.
นี่ เฮ้ย เอ้าเฮ้ยเกิดมาตอนไหนเนี่ยโอ้ ลายตามอ่ะ โอ้ โหจนมุม โอ้ขนาดท่าตายอย่างเฟี้ยวอ่ะดูดิ <laughs> ของมันเฟี้ยว ยังไงก็เฟี้ยวแหละ นั่งเลงอยู่ มีรูนี้อยู่ไหมเนี่ย เอา <laughs> ตายเฉยเฮ้ย เสียวเว้ยเฮ้ย ไม่เห็นเรา <laughs> เอ้ยเอาเห็นได้ไงเนี่ยโอ้โห นั่งขนาดนี้ เราก็ตายเยอะอยู่นะ <laughs> ใครออกทำไมวะเนี่ยคนยิ่งน้อยอยู่ นี่แน่ ดาวไม่เล่นเลยเหรอดาว เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เอาวิ่งสวนกันเลย <laughs> นี่ อ้าว ตอนไหนวะ โอ้ยคนมาช้าไปหน่อยโถ่เอ้ย โอ้ดาวไม่ช่วยเพื่อนเลย <laughs> เออเล็งปะเนี่ยไม่ต้องมาเล็ง ไม่เอาอะ เฮ้ย นี่โอ้ยเฮ้ย คลิกขวาก็มันนะเอาจริง <laughs>
Chain Slugger.
เนี่ย อ้าว ก็พอเล่นได้นะ อุ้ยหนัวต่อท้ายโอ้เสียดายโอ้โหยิงปืนกลละ อะไรวะเนี่ย อลิเรานี่หว่าโอ้โหอ้าว โหสูสีเว้ย <laughs> เฮ้ยอะไร โอ้โห ตายแบบไม่รู้ตัว เฮ้ยย่อย โอ้ยมีดาบเลยเหรอ โอ้
Red team win.
โหแพ้ตัวเดียวโอ้ย
Let's go.
มา เฮ้ย อุ้ย M7 ฟันดาบเฉยโอ้ เขินเลยเรา บังอาจนัก เจ้า นี่ เจ้าต้องชดใช้ด้วยชีวิต แม่ เดี๋ยว โอ้ย คลิกซ้ายละ คลิกขวา นานๆเล่นทีดีกว่า หวังผลยาก คลิกซ้ายนะ เนี่ย ง่ายกว่าเยอะ คลิกขวาก็เท่นะ เท่ดิ เนื้อโดนว่ะ เจ๋ง เพิ่งจะ3 ทุ่มเอง เหลือคนแค่นี้ ชาวมีด ยุย โอ้ย หลบไม่ทัน อืม โอ้เอา <laughs> โอ้ยลุม โอ้โกง ได้ นี่ ปุ๊บ ปุ๊บเอา เฮ้ย โอ้ย โอ้ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไม่ดีแล้ว โอ้ยหน้าหลังเลยเหรอ โอ้ เฮ้ย โอ้โห ตาย อยากจะบ้าตาย แน่ เฮ้ย เออ นินจา มันจะมาตุ๋ย
Chain Slugger.
อีกแต้มหนึ่งเสมอโอ้โห ลำบากเว้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่ดี ไม่ดีอย่างแรง จะตุ๋ย แสบ เออเฮ้ย โดนเลยเหรอ อะไรวะ หูท่าตายเหมือน <laughs> เอาดาบแทงตัวเอง <laughs> อนาถ บักนินจา นี่ เฮ้ย โอ้โห เล่นอย่างนี้เลยเหรอโอ้ ไม่ปลื้มเลย แบบนี้แม่ไม่ปลื้ม อันนี้เลย เฮ้ย เอ้า ไหนวะ โอ้โห ตาย ทำไมเป็นแบบนี้ แสบจริงๆเว้ย เออ เฮ้ย What the เฮ้ยทำไมไม่ตายวะ อะไรมึงเนี่ยโอ้โห ทุเรศ โอ้โหเล่นอย่างนี้เลยตายละ ไม่แฟร์
Headshot.
เฮ้ยลงมานี่มึง โอ้ย เอ้า อะไร มันเป็นไรวะ เอ้า ไม่เล่นอย่างนั้นนะ
Chain Slugger.
อะไรของมันวะ อีก3ตัวเสมอเหรอ ตาย ยากนะเนี่ย โอ้ย มา
Chain Slugger.
อีกตัวหนึ่ง โอ้ยยากจริง โดนลุมก็ยากนะเนี่ยเฮ้ย
Chain Slugger.
ไม่มีเพื่อนมาช่วยแล้วแย่ยศดาวด้วยโหดไหมเนี่ยโหดแหละ เนาะโหดแหละเนาะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
Chain Slugger.
เฮ้ยหนีโอ้ยหนีไม่เอาไม่ตาม โอ้คุณนาย <laughs> ไม่โดนเลย เฮ้ยเปลืองจัง
Chain Slugger.
โอ้ย ซับน้อย ว้า ชี้หายแล้ว ปลาเปลืองมากเพื่อน นินจาไปไหน ตรงนี้เหรอ ไหนวะ <laughs> เสียวมันตุ๋ย อ๋อนู่นอยู่นู่น มาเลยไอ้นี่ นี่ นำแล้วโอ้โหเหนื่อยมาก <laughs> รูปเกมแบบนี้ โอ้ย เพื่อน <laughs> เอาหน่อยเพื่อนโอ้อาวุธนายก็ ใช่หยอกนะ คุณนาย โคตรเกรียน เล่นกินเกรียนหน่อยเพื่อนเลย เออ โอ้ย ต้องแบกเพื่อนด้วยเหรอ ทำไมชีวิตมันเหนื่อยขนาดนี้ โอ้โห วาร์ปนานมาก เอาหน่อยดิเว้ย เฮ้ยนินจา เฮ้ยเอาไม่โดน อะไรก็ไม่เป็นใจ ไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย เอออยู่ไหน เอาเพื่อนตัวเอง <laughs> ไอ้นี่แน่ จะมาเนียน
Chain Slugger.
ตึงมากแมตช์นี้ เฮ้ยเฮ้ย เวอเอาหน่อย ทำแต้มห่างๆ เฮ้ย เหนื่อย <laughs> อู้เดี๋ยว ไอ้นี่ก็ไวเหลือเกิน นินจา นี่หัวแตก ไอ้บักหำ โอ้ย มันไม่มีหำ เป็นผู้หญิง <laughs> อุ้ยนำห่างๆ 2 แต้มไม่ปลอดภัย โดนพลิกมาหน้าหงายเฮ้ย นินจาอยู่ไหนข้างหลัง นั่นว่า ไม่โดน ไม่ตามอ่ะ นินจา
Chain Slugger.
มาไอ้แซบ เฮ้ย ทำไมไม่โดน งานงอก นินจาไปไหน <laughs> โอ้ย ระทึกมาก จะจบแล้วชนะเหอะน่า
Chain Slugger.
นำ3ตัวแล้วอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเสียวว่ะ เพื่อนอย่าโดนนะเว้ย ชิบหายแล้ว ไม่ค่อยดีแล้ว ดักไปเนี่ย โอ้ย เอ้ย โอ
Blue team win.
้ ยชนะแบบฉิวเฉียด แมตช์ทรหด